คุณผู้ชมครับ ทุกวันนี้คุณจ่ายค่าน้ำประปากันยังไงครับ ยังใช้เงินสดอยู่หรือเปล่า ยุคนี้ยุคแอปพลิเคชัน เรามีสิ่งที่สะดวกสบายกว่านั้น นี่คือ MWA onMobile แอปของคนเมืองครบทุกเรื่องน้ำประปา แน่นอนว่าการประปานครหลวงสรรสร้างขึ้นมานะครับ ที่ใช้ชื่อ MWA ก็เพราะว่านี่เลย Metropolitan Water Works Authority แอปนี้ทำอะไรได้บ้าง สะดวกสบายแค่ไหน วันนี้เอิญพัดแบไต๋ให้ทราบครับ
MWA onMobile ทาดา แอปพลิเคชันจากการประปานครหลวงที่ครบทุกเรื่องน้ำประปามาก ๆ ค่ะ เขามาพร้อมกับ 3 คอนเซปต์นะคะ Easy Fast แล้วก็ Safe ค่ะ คอนเซปต์แรกนะคะ Easy ค่ะทำให้ชีวิตของเราง่ายยิ่งขึ้นเหมือนยกการประปานครหลวงมาไว้ที่บ้านเลยค่ะ เพราะว่ามีฟีเจอร์ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนใช้น้ำประปาอย่างเรานะคะ สามารถจ่ายค่าน้ำประปาได้เลย หรือว่าเช็คสถิติการใช้น้ำย้อนหลังค่ะ หรือว่าจะเช็คคุณภาพน้ำก็ได้เช่นกัน และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เราสามารถแจ้งเหตุการใช้น้ำประปาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย คอนเซปต์ที่ 2 นะคะ Fast ค่ะ ผู้ช่วยอัจฉริยะคอยแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาจ่ายค่าน้ำประปาให้คุณทุกเดือนค่ะ สะดวกรวดเร็วมากกว่านั้นนะคะ เพราะสามารถจ่ายค่าน้ำได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชัน MWA onMobile ได้ทันทีค่ะ และคอนเซปต์สุดท้าย คอนเซปต์ที่ 3 ก็คือ Safe นั่นเองค่ะ ลดความเสี่ยงโควิด -19 ลดการสัมผัส ลดการเดินทางนะคะ เพราะว่าทุกบริการเรื่องน้ำประปาเนี่ยเราสามารถทำได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน MWA onMobile ได้แล้วค่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่าแอปพลิเคชัน MWA onMobile เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง ก่อนที่เราจะมาเริ่มใช้กันนะคะ เราก็เข้าแอปพลิเคชัน MWA onMobile ค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนกันก่อนเลย โดยเอิญเนี่ยเลือกลงทะเบียนเอาไว้ที่แบไต๋ District แบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ว่า no outstanding balance เพราะว่าจ่ายค่าน้ำไปแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วถ้าเราต้องการจะดูประวัติการใช้น้ำย้อนหลังนะคะ เราก็กดไปที่ปุ่มนี้ได้เลย เปิดเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นค่ะตั้งแต่เดือน 1 2 3 4 5 6 นะคะ สามารถดูประวัติย้อนหลังได้ถึง 6 เดือนค่ะ ว่ามีการใช้น้ำไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ จ่ายไปแล้วกี่บาทอย่างนี้ ต่อมากดเข้ามาที่คำว่า unit ค่ะ เราก็จะสามารถดูได้นะคะ ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราใช้น้ำไปทั้งหมดกี่ยูนิตค่ะ แต่ถ้าเดือนไหนที่มีการใช้น้ำในปริมาณมากๆหลายยูนิตนะคะ เราก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่ามีท่อแตกรั่วอยู่ภายในบ้านค่ะ เราก็สามารถเรียกช่างมาซ่อมแซมได้อย่างทันท่วงทีค่ะ สิ่งที่สะดวกสุดๆนะคะ ก็คือสามารถจ่ายค่าน้ำผ่านทางแอปพลิเคชัน MWA onMobile ได้เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้นะคะแบไต๋ District ของเราจ่ายไปหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะจับตัวคนไม่จ่ายค่าน้ำกันแถวนี้ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ติ๊กตอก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 
ผมครับผมยังไม่จ่ายครับ
นี่เลยคนไม่ยอมจ่ายค่าน้ำนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ตรงกลางเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นยอดคงค้างนะคะ อย่างเดือนนี้ค้างเอาไว้ที่ 227.91 บาทนั่นเอง เราก็กดไปที่คำว่า bill payment ได้เลยปึ๊บมาหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราเช็คยอดอีกทีว่ายอดเท่านี้นะ แล้วเราก็กดไปที่คำว่า pay bill ค่ะ นี่ก็มีหลากหลายช่องทางให้เราเลือกชำระได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น QR code barcode หรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารได้หลากหลายธนาคารค่ะ หรือว่าจะเป็นบัตรเครดิตกับบัตรเดบิตก็ได้เช่นกันค่ะ หากคุณเป็นคนขี้ลืมนะคะ ลืมจ่ายค่าน้ำหรือว่าทำใบแจ้งค่าน้ำประปาหายบ่อยๆเนี่ยหรือว่าเป็นคนที่ต้องการจะลดการใช้กระดาษนะคะ เอิญแนะนำเลยค่ะ ให้ลงทะเบียนอันนี้เอาไว้เลยนะคะ MWA e-bill Service ค่ะ เลือกรับเอกสารผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือผ่านทางอีเมลได้เลย ถ้าต้องการจะใช้งานนะคะ ก็กดไปที่คำว่า Service ค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนตรงปุ่มนี้ ปึ๊บ accept ค่ะ แล้วเราก็กรอกข้อมูลลงทะเบียนเพื่อรับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบแจ้งค่าน้ำประปานะคะ ใบเสร็จรับเงิน หรือว่าใบกำกับภาษีผ่านทางอีเมลได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเช็คคุณภาพน้ำประปาในพื้นที่ได้แบบ real time ค่ะ แค่กดเข้าไปที่คำว่า water quality ตรงนี้ปึ๊บ นี่ก็จะเห็นแล้วนะคะ รวมถึงยังมีฟีเจอร์เกี่ยวกับงานบริการต่างๆ ในเรื่องของประปาค่ะ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนมาตรวัดน้ำนะคะ ก็กดไปที่ตรงนี้ได้เลย หรือว่าขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้ใช้น้ำก็กดตรงนี้ค่ะ หรือว่าต้องการจะแจ้งเหตุน้ำไม่ไหลนะคะ หรือพบเห็นท่อประปาแตกรั่วในพื้นที่สาธารณะเนี่ย เราก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดำเนินการแก้ไขได้อย่างรวดเร็วค่ะ ยังมีบริการแจ้งเตือนพื้นที่น้ำไหลอ่อน พื้นที่น้ำไม่ไหล หรือว่าแจ้งเตือนล่วงหน้าพื้นที่ที่จะมีการซ่อมแซมท่อประปานะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีการสำรองน้ำไว้ใช้ได้อย่างอุ่นใจค่ะ กดเข้าไปดูที่ตรงนี้ได้เลย ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดบอกให้อย่างครบถ้วนนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับการประปานครหลวงตลอด 24 ชั่วโมง เรียกได้ว่าครบทุกเรื่องน้ำประปาจริง ๆ ค่ะ การประปานครหลวงให้บริการน้ำประปาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการค่ะ ถ้าใครที่อาศัยนะคะ หรือว่าทำงานอยู่ในบริเวณนี้ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MWA onMobile ผ่านทาง App Store และ Play Store มาใช้งานกันได้ฟรีเลยค่ะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ MWA Call Center 1125 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เป็นยังไงบ้างคะพี่หนุ่ยลองใช้แอปพลิเคชันนี้แล้วหรือยัง ส่วนตัวเอิญลองใช้แล้วชอบมากค่ะ
โอ้โห ชอบเลยสิครับ เอิญพัดเยี่ยมไปเลยนะครับ MWA onMobile ยุคนี้ยุค IoT นะครับ อินเทอร์เน็ตในทุกสรรพสิ่ง โอ้โห sync ข้อมูลกันได้อย่างง่าย แถมที่สำคัญเราเป็น cashless society กันแล้วนะ สังคมไร้เงินสด เรามีกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์กัน เอาออกมาใช้ครับ ฉะนั้นเรื่องนี้สะดวกสบาย แถมตัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปจ่ายได้เลย แล้วก็ห่างไกลจากโควิด -19 ด้วยโหลดเลย MWA onMobile แอปของคนเมืองครบทุกเรื่องน้ำประปา โดยการประปานครหลวง